สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนท่อประปา จากท่อ PE สีดำ นี่ แบบนี้ ให้เป็นท่อ PVC สีฟ้า แบบนี้ โดยที่ ไม่ต้องไปซื้อของเลย เพราะมันสามารถเข้ากันได้ มันรั่วครับท่านผู้ชม อันนี้มันรั่วแล้วเดินเป็น PVC เลย เราก็จะมาแยก ตั้งก๊อกให้เขาตัวเดิมตรงนี้ นี่ ของเดิมมันสวมเข้าไป อันนี้เราก็สวมเข้าไปเดี๋ยวจะสอนให้ดู ต้องใช้กุญแจครับท่านผู้ชม มือไม่ได้ แน่นมาก เพราะตอนเราใส่แล้วใช้กุญแจขันเข้าไป เนี่ยจะเป็นแบบนี้จนสวมเข้าไปเลย แล้วก็ขัน เนี่ยท่านผู้ชม ที่เราถอดออกแล้วอันนี้เป็นสามทาง PE สีดำ แล้วก็ อันนี้คือท่อ PVC ขนาดสี่หมุน อันนี้คือ เกลียวหมุนฝามันใส่ไป แล้วก็ดันนี้เข้าไป เนี่ย เนี่ยชน แล้วก็หมุน เนี่ย เราใช้กุญแจขันแค่นี้เอง ก็อยู่ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้ออะไรแบบนี้ หายากมากๆเลยครับ ลองหาซื้อแล้วยากมากไม่มีแล้วเป็นท่อรุ่นเก่า รุ่นเก่าเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วท่านผู้ชมเนี่ย ตอนนี้หายากมากเลยไม่แทบจะไม่มีเลยนะ มันมีแต่รุ่นใหม่ๆที่เขาทำออกมาขายรุ่นเก่าไม่มีแล้ว มามาดูการแก้ไขต่อไปครับ
ช่วยตัดให้เขาให้อาทิตย์ละพัน
โอ้ก็ดีอ่ะ
พอมีตังค์ซื้อขนมกิน
เออ ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จงานครับท่านผู้ชม ดูสิ เปลี่ยนเป็น PVC แล้วก็ยึดข้างผนังกำแพงตรงเสากำแพงเลยแข็งแรงทนทาน นี่ ทีนี้เราจะลองเปิดน้ำดูนะครับว่ามันจะรั่วไหมจะอยู่ไหม เปิดน้ำมานะ ปิดวาล์วยัง เฮ้ยมาแล้วมามาแล้ว